ค่ะ ช่วงปฏิบัติบูชานะคะ ขอใช้สิ่งที่เรียกว่า นิพพานธรรม ของบ้านนิพพานพระพุทธเจ้านะคะ ในการที่เขาเรียกว่าปฏิบัติบูชาหรือในการนะคะ ปฏิบัติธรรมในวันนี้นะคะ แล้วก็จะต่อด้วยจิตตภาวนานะคะ เริ่มที่หน้าเก้าเลยนะคะ วิธีอัญเชิญพลังบุญของพระนิพพานปฏิบัติพร้อมกันเลยนะคะ ข้าแต่องค์ สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสี บรมธรรมบิดา ผู้มีพระมหาเมตตาต่อปวงสรรพสัตว์ ทั้งสามโลก ลูกนี้ต่ำต้อย มีบุญน้อย ลูกมองเห็นภัยอันตรายใหญ่ในนรกโลกมนุษย์โลก เทวพรหมโลก ลูกไม่ปรารถนาที่จะมาเวียนว่ายตายเกิดเป็นคน เทวดาพรหมอีกต่อไป ลูกตั้งใจจะเป็นคนดี มีศีลห้าครบ เคารพพระรัตนตรัย ขอติดตามองค์สมเด็จพระพิชิตมาร บรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้า เข้าพระนิพพานทันใดในชาตินี้ ลูกกราบขออนุโมทนาสาธุ กับบุญบารมีของ ท่านผู้มีพระคุณอย่างสูงสุดทุกๆพระองค์ มีองค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสี มีองค์สมเด็จพระบรมสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระปัจเจกพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ พระธรรมพระอริยสงฆ์เจ้า ผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรม คุณพ่อคุณแม่คุณครูบาอาจารย์เทพเทวาพรหม สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์เทพเจ้าทุกพระองค์ พระผู้เป็นเจ้าทุกพระองค์ทั้งหมด ขอได้โปรดประทานพลังทิพย์พลังจักรวาล พลังบุญแห่งแสงทิพย์นิพพาน ฉับพลันรังสีรัศมีหกประการ แสงอริยทรัพย์อริยธรรมวิสุทธิทิพย์ เพื่อเพิ่มบุญบารมีความดีทั้งสิบทัศของลูกให้เต็ม เพื่อตัดกิเลสตัณหา อุปาทานอวิชชาโรคภัยไข้เจ็บบาปกรรมให้หมดไปเร็วไว เพื่อขอให้มารอย่ามีช่อง ขอให้ความดีมีอานิสงส์ให้มารพ่ายแพ้ไป เพื่ออุทิศส่วนกุศลแผ่เมตตาให้เจ้ากรรมนายเวรญาติมิตร สรรพสัตว์ทั้งสามโลกให้หลุดพ้นจากการเวียนว่ายตายเกิด มีปัญญาฉลาด เข้าใจในพลังบุญบริสุทธิ์นิพพาน ถึงอริยมรรคอริยผลทั่วทุกคนทุกท่านด้วยเทอญ สัมปติฉามิ สัมปจิตฉามิ นิพพานะสุขขัง อธิษฐานจิต พร้อมกันเลยนะคะ อิติสุขโต องค์สมเด็จพระวิสุทธิพุทธรังสี พระบรมธรรมบิดาอาราธนานัง พุทธังอาราธนานัง ธัมมังอาราธนานัง สังฆังอาราธนานัง ผู้คุมกฎของโลกกฎแห่งกรรมอาราธนานัง มาตาปิตุอาราธนานัง คุณครูบาอาจารย์อาราธนานัง เทพเทวาอาราธนานัง โอมมสี พรหมรังสีนามเต สัพพทุกขัง สัพพโรคัง สัพพพยัง วินาศสันติ สัพพราพัง ภวันตุเม อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชังขอเดชเดชะโปรดมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเทอญ อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชังขอเดชเดชะโปรดมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเทอญ อิทธิฤทธิพุทธนิมิตตัง ขอเดชะเดชัง ขอเดชเดชะโปรดมาเป็นที่พึ่งแก่มะอาอุนี้ด้วยเถิด ด้วยเดชเดชะแห่งบุญบารมีที่เหล่าลูกๆพุทธบริษัทได้กระทำมาตั้งแต่ชาติแรกจนจบในชาติปัจจุบัน ด้วยทานศีลเนกขัมมะ ปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาอุเบกขาบารมี ลูกขออัญเชิญพระบารมีขององค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ขอโปรดมารวมตัวกันสงเคราะห์ลูกและหลานบริวาร ทุกๆท่านให้เข้าถึงอรหัตผลเร็วๆไวๆ คำว่า ไม่มีไม่รู้ไม่ได้ซื้อไม่ได้ขายไม่ได้ช่วยคนไม่ได้หายจากโรคภัย ไข้เจ็บไม่สำเร็จไม่จบกิจเป็นอรหันต์ขออย่าได้มี ขอให้ลูกมีปัญญาด้วยช่วยชาติพระศาสนา พระมหากษัตริย์ให้เจริญรุ่งเรืองสืบไป ขอให้ตายอย่างรวดเร็วทันใจก่อนตาย ไม่ต้องทุกข์ทรมานร่างกายจนเกินไป ขอเข้าถึงพระนิพพานโดยฉับพลันทันใด ในปัจจุบันนี้พร้อมด้วยลูกหลานบริวารทุกท่านเทอญ สาธุ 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 เริ่มสวดมนต์พร้อมกันนะคะ บูชาพระรัตนตรัยพร้อมกันนะคะ อิมินาสกการเรนะ พุทธังอภิปูชยามิ อิมินาสกการเรนะ ธัมมังอภิปูชยามิ อิมินาสกการเรนะ สังฆังอภิปูชยามิ เหล่าลูกๆ น้อมกราบพระรัตนตรัย พร้อมกันเลยนะคะ อรหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิกราบ สวากขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามัสสามิกราบ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนามามิกราบ เราลูกๆนมัสการพระรัตนตรัยพร้อมกันเลยนะคะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ เราลูกๆขอขมาพระรัตนตรัยพร้อมกันเลยนะคะ วันทามิพุทธัง สัพพะเมโทสังขมะคะเมพันเต วันทามิธัมมัง สัพพะเมโทสังขมะคะเมพันเต วันทามิสังฆัง สัพพะเมโทสังขมะคะเมพันเต เราลูกๆขอกล่าว บทไตรสรณคมพร้อมกันเลยนะคะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ เราลูกๆขอสมาทานศีลห้าพร้อมกันนะคะ ปาณาติปาตาเวระมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ อทินนาทานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ กาเมสุมิชฌาจาราเวระมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ มุสาวาทาเวระมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ สุราเมรยมัชฌปมาทฐานาเวระมณีสิกขาปะทังสมาติยามิ ประโยชน์ของการรักษาศีล สีเลนะสุขตินยันติ แปลว่าศีลทำให้ไปสู่สุคติ สีเลนะโภคสัมปทา แปลว่าศีลทำให้ได้โภคทรัพย์ สีเลนะนิพพุตินยันติ ศีลทำให้ไปพระนิพพาน เราลูกๆขอถวายพรพระรัตนตรัยด้วยบทอิติปิโสพร้อมกันเลยนะคะ อิติปิโสภควา อรหังสัมมาสัมพุทโธ วิชาจารณสัมปันโน สุขโตโลกวิทู อนุตตโรปุริสธรรมสารถิ สัทธาเทวมนุสสานังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโม สันทิติโก อากาลิโก เอหิปัสสิโก โอปนยิโก ปัจจัตตังเวทิตโพวินยูหีติ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ อุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ญายปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยะทิทังจัตตาริปุริสยุครานิอัฏฐะ ปุริสบุคราเอสะภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโย ปาหุเนยโย ทักขิเนยโย อัญชลีกรณิโย อนุตตรังบุญญเขตตังโลกัสสาติ จากนั้นนะคะ นมัสการพระอรหันต์ทั้งแปดทิศพร้อมกันเลยนะคะ หันธรรมยังสรพันเยนะพุทธมังคละกถาโยพนามาเส สัมพุทโธทิปะทังเสโท นิสินโน เจวามัน ชิเม โกนทัญโยปุปภาเคจา อาคาเนยเย จกันสโป สาลีปุนโต จะทังคีเน หร ติเย อุปาลีจา ปัจฉิเมปิจานันโท พายัพเพจะขวัมปติ โมคัลลาโน จะอุนตะเร อิสาเนปิงจาราหุโล อิเมโคมังคลาพุทธาสพเพอินทาปฏิทิตา วันทิตาเต จะอัมเหหิสการเรหิจะปูชิตา เอเตสังอานุภาเวนะสภาโสทีภวันตุโน อิเจวะมันจันตะ มนัสสเนยังมนัสสมาโนรัตนันตยังยัง บุญญาภิสันทังวิปุลังอลันทัง ตัสสา นุภาเวนะ หะตันตารายโย อาราธนาพระธรรมของพระนิพพานพร้อมกันเลยนะคะ รัมมาจะโลกาธิปติสหปติง กันอันชลีอันทิวรังอายาจถา สันติทาสันตา ปรชังคาชาติกาเทเส ตุธัมมัง อนุกัมปิมังประชังสาหัม บดีพรหมเป็นบรมในโลกา มีฤทธิ์และเดชานุภาพใน คณาพรหม ทำอัญชลีวาสถินอาจหน้าที่สมควรแล้วก็บังคม ธุลีบาทพระศาสดา ขอพร บวรเลิศสุประเสริฐมโหราวาปวงประชาอาสาวน้อยก็ยังมี เชิญองค์ พระสัมพุทธ บริสุทธิ์พระอินทรีย์ปรนปวงประชาชี หายลู่ทางเกษมสารจึงองค์มุนีปราชวรนาถพระไทยบานรำพรหม ก็โดยทานพระการุณ ยภาพมี ขอเชิญพระคุณท่านผู้เปรียบปานพระชินสี โปรดเผยพระธรรมชี้ให้กระจ่างสว่างเทิน เราลูกๆขอขมา พร้อมกันเลยนะคะ พุทธบูชามหาเตชะวันโต ธรรมบูชามหาปัญโย สังฆบูชามหาโภควโห ติโลกนาถังอภิปูชยันติ พุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา ปฏิปติบูชายะ สาธุ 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 โยโทโส โมหจิตเตนะ พระวิสุทธิพุทธรังสี พระบรมธรรมบิดารัศมิง พุทธรัศมิง ธรรมรัศมิง สังฆรัศมิง ปาปะกะโต มยา ขมะขเมกตัง โทสัง สัพพปาปัง วินาศสันติ โยโทโส โมหจิตเต บิดามารดา ณรัศมิง คุณครูบาอาจารย์ ณรัศมิง เทพเทวาพรหม ณรัศมิง เจ้ากรรมนายเวร ณรัศมิง ปาปะกะโต มยา ขมะขเมกตัง โทสัง สัพพปาปัง วินาศสันติ ภาคภาษาไทย กรรมบทสิบ กายกรรมสาม วจีกรรมสี่ มโนกรรมสาม ที่เหล่าลูกๆหรือข้าพเจ้าได้สบประมาทพลาดพลั้งต่อหน้าและลับหลัง ก็ดีที่ควรก็ดีที่ไม่ควรก็ดีต่อ องค์พระเบื้องสูงที่ลูกอาราธนาขอขมากรรมมา บาปกรรมทำเวรมาแต่ชาติปางก่อนจนถึงชาติปัจจุบัน เพราะเราลูกๆรู้เท่าไม่ถึงการอยู่ในอวิชชาบัดนี้เหล่าลูกๆรู้แล้วว่าทำบาปได้บาปจริง ทำบุญได้บุญจริง ทำชั่วได้ชั่วจริง ทำดีได้ดีจริง ทำเพื่อพระนิพพานได้พระนิพพานจริง ฉะนั้นเหล่าลูกๆหรือข้าพเจ้าจึงได้มาขอถึงองค์พระเบื้องสูงทุกพระบาททุกพระองค์ที่อาราธนาทุกท่าน โปรดยกโทษอดโทษให้เหล่าลูกๆ หายบาปหายกรรม หายจากอาการเจ็บหลังเจ็บเอวปวดหัวเสียดท้อง ปวดทั่วสัมปพางกายเสียวทั่วสัมปพางกาย และอาถรรพ์บาปอาถรรพ์กรรมต่างๆ สิ่งชั่วร้ายต่างๆ วิบากกรรมต่างๆ เหล่าลูกๆขอถวายต่อองค์พระเบื้องสูงที่อาราธนาทุกพระบาททุกพระองค์จนกระทั่งหลวงพ่อคงจตุมโลตลอดอวสานขอให้เหล่าลูกๆหายอย่างถาวรด้วยเถิดสาธุสาธุสาธุเหล่าลูกๆจะถือบริกรรมหรือปฏิบัติธรรมเรื่อยๆนะโมตัสสะตัดกรรมตัดเวรนะโมตัสสะตัดกรรมตัดเวรนะโมตัสสะตัดกรรมตัดเวร สุทินังวัตเมธานังกรรมเวรอาสวะขยาวหังนิพพานังโหนตุ ทุติยัมปิสุทินังวัตเมธานังกรรมเวรอาสวะขยาวหังนิพพานังโหนตุตติยัมปิสุทินังวัตเมธานังกรรมเวรอาสวะขยาวหังนิพพานังโหนตุเหล่าลูกๆขอเปิดความเจริญทั้งทางโลกทางธรรมและให้มีสภาพคล่องในสิ่งที่เรียกว่าเงินทองและทรัพย์สิน ขออัญเชิญพระคาถาโปรดสัตว์ของพระปัจเจกพุทธเจ้าที่เผยแพร่โดย ท่านคุณครูพึ่งจนถึงหลวงพ่อปานวัดบางนมโคนำมาเผยแพร่ต่อและหลวงพ่อฤาษีลิงดำวัดท่าสุงได้นำมาเผยแพร่ต่อ ขอเปิดความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรม พร้อมกันเลยนะคะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหัตติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติฉามิ เพ่งเพ่งพาพาหาหารือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุนะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ สัมปจิตฉามิ นาสังสิโม พรหมาจะมหาเทวา สัพเพยักขาปรายันติ พรหมาจะมหาเทวา อภิลาภาภวันตุเม มหาบุญโย มหาลาโภ ภวันตุเม มิเตพาหุหติ พุทธมะอะอุ นะโมพุทธายะ วิราทโย วิราโคนายัง วิราหิงสา วิราทาสี วิราทาสา วิราอิทิโย พุทธัสสะมานีมามะ พุทธัสสะสวาโหม สัมปติชามิ เพ่งเพ่ง พาพา หาหา รือรือ แล้วก็ อุทิศส่วนกุศลผลบุญเลยนะคะ อิทังบุญญะพลัง ผลบุญใดที่เหล่าลูกๆข้าพเจ้าทั้งหลายได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ เหล่าลูกๆและข้าพเจ้าทั้งหลายขออุทิศส่วนกุศลนี้ ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรที่เคยพลาดผิดล่วงเกินมาแล้ว แต่ชาติก่อนก็ดีชาตินี้ก็ดี ขอให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายโปรดโมทนาส่วนกุศลนี้ โปรดอโหสิกรรมให้แก่เหล่าลูกๆหรือข้าพเจ้าตั้งแต่บัดนี้ตราบเท่าเข้าสู่พระนิพพาน และเหล่าลูกๆหรือข้าพเจ้าทั้งหลาย ขออุทิศ ส่วนกุศลนี้ให้กับ เทพเจ้าทั้งหลายที่ปกปักรักษาข้าพเจ้าและเทพเจ้าทั้งหลายทั่วสากลพิภพและท่านพ่อปู่ผู้เป็นใหญ่ในสามแดนโลกธาตุท่านพญายม และขอเทพเจ้าทั้งหลายท่านพญายมโปรดโมทนาส่วนกุศลนี้เป็นสักขีพยานในการบำเพ็ญกุศลของเหล่าลูกๆหรือข้าพเจ้าในครั้งนี้ด้วยเถิด และขออุทิศส่วนกุศลนี้ให้กับท่านทั้งหลายที่ล่วงลับไปแล้ว ที่เสวยความสุขอยู่ก็ดีเสวยทุกข์อยู่ก็ดีเป็นญาติก็ดีมิใช่ญาติก็ดี ขอท่านทั้งหลายโปรดโมทนาส่วนกุศลนี้พึงได้รับประโยชน์ความสุข เช่นเดียวกับเหล่าลูกๆหรือข้าพเจ้าจะพึงได้รับณกาลบัดเดี๋ยวนี้ด้วยเถิด ผลบุญใดที่เหล่าลูกๆได้บำเพ็ญแล้วณโอกาสนี้ขอผลบุญนี้จงเป็นพระปัจจัยให้เหล่าลูกๆได้เข้าถึงซึ่งพระนิพพานในชาติปัจจุบันนี้เถิด และ ขอส่งบุญด้วยพระคาถาส่งบุญคุณพ่อพระพุทธเจ้า พร้อมกันเลยนะคะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทโธอัปปมาโน ธัมโมอัปปมาโน สังโฆอัปปมาโน ขอให้บุญทุกบุญได้ลงสู่เนื้อตัวชีวิตของผู้ปฏิบัติธรรม และขอให้เนื้อตัวชีวิตของผู้ปฏิบัติธรรม ได้มีอานิสงส์แสดงผลแห่งบุญนี้ ขอพระนิพพานโปรดเมตตาแสดงบุญที่เกิดขึ้นว่ามีอยู่จริง ความถี่ความสั่นสะเทือนความรักและพลังงานดีๆต่างๆได้เข้ามาสู่เนื้อตัวชีวิตของเหล่าลูกหลาน ขอแสดงให้เกิดเป็นอานิสงส์แห่งอภิญญาญาณหรือความรู้สึกเป็นทิพย์ด้วยเถิดสาธุ อาการหนักชาอาการเป็นพลังงานอาการสั่นสะเทือน บุญเป็นสิ่งที่ตามองไม่เห็นแต่รับรู้โดยสัมผัสของนะคะ ผู้ที่ นะคะ รับรู้ในวิมุตติรสได้นะคะเพราะฉะนั้นการที่เราจะบรรลุในเรื่องของวิมุตติธรรมเราจะได้วิมุตติรสไม่ว่าจะเป็นพระอรหันต์พระพุทธเจ้า ทุกพระศาสดา จะมีคำว่าเสมอกันที่วิมุตติรสนะคะ เมื่อเราไม่เจ็บปวดใจแล้วและเราเป็นผู้ที่ออกจากนะสิ่งที่เป็นกามภพคือภพของผู้มีกามได้แล้วเราก็จะเข้าสู่สภาวะที่เป็นทิพย์ได้จะสื่อสารเชื่อมโยงสัมผัสและก็สร้างสัมพันธภาพที่ดีกับสิ่งที่เขาเรียกว่าชาวโลกทิพย์ได้นะคะสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุในการปฏิบัติธรรมด้วยกันนะคะแล้วก็ถ้าจะไปเข้าห้องน้ำก็ขอไปเข้าห้องน้ำแค่สองนาทีนะคะแล้วเดี๋ยวเข้าสู่นะคะจิตตภาวนาเลยนะคะสาธุสาธุสาธุ